นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้มาดูนะครับป๋าเตี้ยพระรามสามนะฮะ เดี่ยวกับเสี่ยรันนะครับ โอ้ทันเฉยนะฮะ คู่นี้ไม่ห่างกันนะครับตัวนี้สองต่อห้าครับ โอ้โห ลูกปาดนะครับ ตัวนี้ครับสกอร์สองต่อห้านะครับป๋าเตี้ยพระรามสามนะฮะคู่นี้ชิงหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ นี้แต้มเสี่ยรันขึ้นนำนะฮะ ต่อครับตอนนี้สองต่อหกครับ ป๋าเตี้ยยกขึ้นมา โอ้โหได้แต้มนะครับสามต่อหกนะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับใครที่รับชมนะฮะนานๆนะครับป๋าเตี้ยจะรับแขกนะครับ ผู้มาเยือนนะฮะ ครับตอนนี้สกอร์ครับสามต่อหก สามต่อหกครับ นะครับ ห่างเน็ตครับ โอ้ป๋าเตี้ยนะครับไม่ทันนะฮะลูกนี้ครับ นะครับตอนนี้ครับช่วงกลางเกมแล้วนะครับฝั่งเพชรเกษมนะครับขึ้นนำนะครับ ป๋าพงษ์ ป๋าพงษ์ชนะพี่ชัยเชียงกงไปแล้วนะครับ เอา ง่ายๆครับ ง่ายๆรู้เมื่อกี้ง่ายๆนั่นนี่ กะโหล อะไรพี่ชัยแพ้เหรอ พี่ชัย พี่ชัยเขาพี่พี่ชัยเขาบอกว่าเขาเอาตัวยกมาอย่างดีเลย เหรอ นะครับตอนนี้สกอร์ครับเจ็ดต่อสามนะครับ วันนี้ฝั่งเพชรเกษมขึ้นนำนะครับ นะครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดต่อสามครับ เตี้ยยกขึ้นมาหยอดโอ้โหทำอะไรครับ โอ้ป๋าเตี้ยนะครับ แปดต่อสามนะครับขาดลอยครับ เต้แปลก แปลกเต้กี่บาท
แปด
ตั้งหาพัน
สาม
สกับสกอร์นี้ครับแปดต่อสามนะฮะ ป๋าเตี้ย ยกขึ้นมา โอ้โห เกมรับป๋าเตี้ยนะครับ ลูกลากแกไม่ดีนะครับ เสียรันนี้เมื่อก่อนนี้คือป๋าเตี้ยนี้จีบเสียรันตลอดนะฮะนะครับตอนนี้กลายเป็นเสียรันท้าเตะเลยนะครับ ฝั่งละ ห้าพัน บาทนะครับ
สามแปด
สามต่อแปดครับ โอ้โหหลุดนะครับสี่ต่อแปดนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ สี่ต่อแปดนะครับ
สี่แปด
โอ้ง่ายไปครับลูกเสิร์ฟครับง่ายไปครับ ไม่รอดนะฮะดูท่าทางนะครับ สกอร์ตอนนี้ครับแปดต่อสี่นะครับ
แปด สี่
แปดต่อสี่ครับ ปาเนี่ย ลกขึ้นมาเหลี่ยมปาดครับ โอ้นะครับ ป๋าเตี้ยลูกเสิร์ฟแกเกร็งนะครับ เอออะไรพี่ชายจิงกงแพ้ แกบอกว่าพี่อัมพลยกดีนะ พี่อัมพลยกดีเลยนะ
สี่แปด
สี่ต่อแปดครับ หน้าขวาครับโอ้ ยังอยู่ครับ โอ้ลูกดีครับ
ข้อดี
นะครับห้าต่อแปดนะครับ
เตี้ยได้แต้ม ก็แต้ม ห้า
ห้าต่อแปดนะครับ
ห้าแปด
หน้าขวาครับ โอ้ครับลูกนี้ครับโอ้ล้นนะครับ ป๋าเตี้ยโอ้ลูกนี้ง่ายไปครับ หกต่อแปดนะครับโอ้โห
ปาเตี้ยได้แต้ม
ลูกนี้ง่ายไปนะครับเสียรันก็หลุดง่ายๆนะฮะ ก็ไม่แน่นะครับ ป๋าเตี้ยเนี่ย ย่ำซ้อมดีนะจะบอกให้ เนี่ยนั่นแหละย่ำซ้อมเล่าเล่าเล่าดีนะ
ก็แต้มหกแปด
หกต่อแปดนะครับลูกเสิร์ฟครับหน้า ลูกง่ายไปนะฮะ โอ้ลูกเสิร์ฟนะฮะ ตอนนี้สกอร์หกต่อแปดนะครับเสียรันยังนำอยู่นะฮะ นี่ป๋าเตี้ยค่อนข้าง ลากลูกนะฮะ เป็นรองนะครับ
แปดหก
แปดต่อหกครับ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับไกลๆนะฮะ ป๋าพง ป๋าพงพี่ชายเชียงกงเป็นเป็นไง เรียบร้อยเหรอ เหรอ อ่ะแล้วพี่แล้วพี่ตัวยกเขากลับกลับบ้านเหรอ อ๋อพี่วิลาอ๋อ พี่พี่ชายนำนำนำเจ็ดหนึ่งเลยเหรอ ตาย นะครับ ดีเลยนะพี่อำพจน์เนาะ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ
หก แปด
ไม่รู้จะตัดซ้ายตัดขวานะฮะ หน้าขวาครับ นะครับไกลแล้วครับ ซ้าย ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ครับ ยังอยู่ครับ โอ้ลูกนี้ครับ ป๋าเตี้ยนะฮะ เสียรันยังเอาไปได้เอาไปได้เฉยเลยครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ คู่นี้ฝั่งละห้าพันนะฮะเมื่อกี้พี่ชัยเชียงคงเสียเป็นหมื่นนะฮะ แลกข้ามกับป๋าพงนะฮะ พี่พลยกอย่างดีเลยครับ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์หกต่อแปด แปดต่อหกครับ
แปดหก
กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะฮะ โอ้ยเอายังไงครับ โอ้โห เปิดขึ้นมาครับ โดดขึ้นมาครับโอ้ลูกนี้ออกครับ เก้าต่อหกนะครับ เสียรันก็มีอาการนะครับช่วงท้ายเกมนะฮะ นะครับใครชนะคว้าหนึ่งหมื่นนะฮะสำหรับเหลี่ยมนี้ครับ คู่นี้เกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับเก้าต่อหกครับ โอ้หลุดนะครับ สิบต่อหกครับหลุดนะฮะ โอ้นะครับ นะครับ สิบต่อหกนะครับ ป๋าเตี้ยเริ่มหลุดแล้วนะครับ เสียรันแกวัยรุ่นกว่านะฮะ นะครับหน้าซ้ายครับโอ้โหลูกทำนะฮะ ลูกนั้นไม่น่าพลาดนะครับป๋าเตี้ยนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์นะครับ หกต่อสิบป๋าเตี้ยหลุดไปสามแต้มรวดนะครับลูกทำเสียเองหมดเลยนะฮะ นะครับ
แปด
ทักทาย เอฟ ซี เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ หน้าซ้ายครับ โอ้ลากไฟครับโอ้ลูกนี้ฮะ โอ้โห กระโดดได้ดีนะฮะเสียหลั่นนะครับ สวัสดีนะครับทักทายเจ้า ก๊อฟเมืองกาญนะฮะคนนี้ฝั่งละห้าพันนะครับ ป๋าเตี้ยเล่นในบ้านนี่แก ชิม นะครับ ซ้ายครับโอ้โห โอ้ลูกทำครับ โดนเกี่ยวนะฮะ นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาสิบเอ็ด เหลือแค่แต้มเดียวนะฮะ นะครับ เหลือแต้มเดียว
สิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ นะครับ โอ้โห ยังอยู่ไม่ยอมนะฮะป๋าเตี้ยครับ ป๋าเตี้ยไม่น่ารอดนะฮะ เจอรุ่นน้องนะฮะ
สิบเอ็ด
ตอนนี้ประมาณเกือบน่าจะสี่สิบนะฮะหน้าขวาครับโอ้โหปิ้นแล้วครับ ห่างเน็ตครับ โอ้โห ลากขึ้นมา โอ้ยังอยู่ครับ โอ้นะครับสุดยอดนะฮะ เสียลันนะครับ เอาแล้วอันนั้นนะแป๊กแป๊กแป๊ก แป๊ก สรุปพี่ชัยแพ้ทั้งสองสองเหลี่ยมเลยเหรอ แล้วเหลี่ยมแล้วอีกเหลี่ยมหนึ่งเนี่ย
สิบเอ็ดหก
โอ้ สิบสองต่อหกนะครับ ป๋าเตี้ยทำเสียเองหมดเลยครับ นะครับ ป๋าเตี้ยหลุดเองนะฮะลูกทำเสียหมดเลยนะครับลากเข้าหน้าเน็ตได้ตลอดนะครับแต่ลูกทำไม่ได้ครับ นะครับ
สิบสองหก
สองต่อหกครับ แกทำเสียเองหมดเลยนะครับเอามาหน้าเน็ตแล้วแกติดเน็ตนะครับแล้วก็เคลียร์ออกนะฮะ นะครับ
หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ หน้าขวาครับ เอาลูกนี้เอา เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ ไม่ต้องมีแก้แน่นอนนะฮะป๋าเตี้ยเวลาแพ้ใครแพ้ไฟเดียวแกจะไม่ยอมนะฮะ สายเดิมพันนะครับป๋าเตี้ยฮะ
เจ็ดสิบสอง
<laughs> ครับทักทาย เอฟ ซี นะครับเจ็ดต่อสิบสองครับ หน้าขวาครับ เอา เสียรันอะไรครับหลุดเฉยเลยครับ แปดต่อสิบสองครับ ไม่แน่นะครับแต่ว่าเสียรันเหลือแค่แต้มเดียวนะครับ น่าจะผ่อนเกมหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ป๋าเตี้ยนะครับแปด
แปดสิบสอง
ต่อสิบสองนะครับน่าจะตัดหน้าซ้ายป่ะครับหน้าซ้ายจริงๆด้วยครับนี่ครับ เก้าต่อสิบสองครับ เก้าต่อสิบสองนะถ้าป๋าเตี้ยไม่หลุดสามแต้มรวดนะฮะ บอกนะครับได้ลุ้นช่วงท้ายเกมแน่นอนนะฮะ ป๋าเตี้ยเหลืออีกสี่แต้มนะฮะ
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองนะครับ โอ้โหลูกนี้ง่ายครับ เสิร์ฟง่ายไปครับ นะครับ ป๋าเตี้ยได้รับแล้วนะฮะตอนนี้สิบสองต่อเก้าครับ
สิบสองเก้า
เม็ดเดียวเกมครับ นะครับ ยกขึ้นมาหน้าซ้ายครับโอ้ โอ้โหยังอยู่ครับ อยู่ครับ นี่ครับยังอยู่ครับ โอ้โหสี่สิบต้นๆนะฮะกับห้าสิบต้นๆนะครับ และรูปร่างป๋าเตี้ยแกจะเล็กกว่านะฮะ นะครับ มุมนี้นะครับ
เก้า สิบสอง
เก้าต่อสิบสองนะครับหน้าซ้ายครับนี่ครับ เข้าไฟแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห นี่ครับสิบต่อสิบสองครับโอ้โห นะครับ นะครับสิบต่อสิบสองนะครับ ก็ไม่แน่นะฮะ ฝั่งเพชรเกษมนะครับต่อห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ นะครับ ป๋าเตี้ยยังไงครับถ้าได้อีกแต้มหนึ่งนะครับตีตื้นแล้วนะครับสิบต่อสิบสองเกมสิบสามไม่มีเดียวนะฮะ หน้าสายอีกแล้วครับเอานะฮะ ยกไปไหนครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมานะโดนเกี่ยวนะปิ้นไปไหนครับโอ้โหไปทั่วแล้วครับ ไม่ข้ามครับ โอ้โหสิบเอ็ดสิบสองครับ เอายังไงครับ
เอาละครับเอาละครับ
ขานอกได้ออกตัวหรือเปล่าครับ โอ้โห
ไม่เลยตาตาก็เดี่ยวนะข้างไหนถนัดจี้ข้างนั้นลากสามลูกให้ได้ ถ้าตัดตัดขวานี่มันเข้าหัวเขา นี่
สิบเอ็ดสิบสองนะครับ นะครับป๋าเตี้ยขอแค่สองแต้มจากเกมนะฮะฝั่งนี้เหลือแค่แต้มเดียวป๋าเตี้ยได้เสิร์ฟนะครับ ถือว่าวัดหัวใจเหมือนกันนะครับโอ้โหนะฮะ
สิบเอ็ดสิบสอง
หน้า ขวาหรือเปล่าหน้าซ้ายอีกแล้วครับมาหน้าเดียวอีกแล้วครับ ยกขึ้นมา โอ้โหลูกนี้ฮะ เกมไม่เกมนะครับ นะครับเกมไม่เกมครับ เกมไม่เกมนะฮะ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ ขาเนาะอยู่ไม่เป็นสุขแล้วนะครับตอนนี้ โอ้นะครับ มานะครับ เกมไม่เกมครับ
สิบสองสิบ
สิบสองสิบเอ็ดครับไม่เดียวเกมครับ โอ้โหหน้าหยอดครับเอาลูกนี้ครับดีครับลงครับ โอ้โหเสียรันนะเสียโอกาสนะครับ ปล่อยลงเฉยเลยครับ แต่ก็เสียรันไม่รับนะฮะ โอ้โห โอ้ยลูกลงเยอะ ลูกลงไปเคลือบนน จะไปกอทำไมเสียมันเสียเวลา <laughs> มันลงมันมันลงอยู่ บอลบอล ลงลงเป็นคืบนุ่น มันลงจังพี่ <laughs> ไม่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 รับเองเนาะ นะครับลูกนี้ครับฝั่งเพชรเกษมขอ challenge นะครับ ลูกลงตั้งเยอะแทนที่จะรับแล้วเกมไปเลยโอ้ยเนาะ นะครับ ไปไปไปลงลงครับ challenge แล้วครับ นะครับ ลูกนี้นะฮะ ป๋าเตี้ยได้โอกาสแล้วครับ โอ้โห เสียรันนะครับโทษนะฮะเมื่อกี้โทษตู้เพชรเกษมนะฮะผู้บอกว่าออกนะฮะ
สิบเอ็ดสิบสอง
หน้าซ้ายหน้าขวานะฮะตอนนี้เข้ามาหน้าขวาครับ โอ้โหเป็นไงครับ โอ้ลูกนี้ครับ ป๋าเตี้ยนะครับ นะครับ ป๋าลัน จะเกมเลยหรือเปล่าฮะ
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟไปไหนครับ นะครับ ยกขึ้นมาที่หัวหยอดโอ้โห โอ้ลูกนี้ฮะ
ลักลักลัก แป๊กแป๊ก
นะครับน่าจะไล่สายแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองครับ หน้าซ้ายเนี่ยเอาหน้าขวาครับโอ้ใครครับเสียรันครับโอ้โหกลางคอร์ดครับ ออกครับ โอ้ เหลือเชื่อครับ กดดันครับ กดดันครับ โอ้โห ก็ต้องโทษตู้เพชรเกษมนะครับตู้ก็ลูกออกครับ โอ้โหนะครับ โอ้นี่ขานอกนะฮะหนักนะครับเพชรเกษมต่อเยอะนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งครับ มานะครับมาเช็คนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า ขาซ้ายหรือขาขวาครับ เกมไม่เกมครับซ้ายหรือขวา
สิบสอง สิบสอง
ดูจัง จังหวะโยกครับหน้าซ้ายโอ้ครับหลุดเฉยครับโอ้ โอ้ป๋าเตี้ยครับเอาออกมาครับ โอ้ ห่างเน็ตครับ โอ้ป๋าเตี้ยครับ ไม่กล้าเปิดหน้านะครับ โอ้ป๋าเตี้ยครับลูกเกมเห็นเห็นเลยครับ โอ้โหป๋าเตี้ยนะครับลูกนี้เสียดายครับเกี่ยวได้แล้วนะครับหม่งข้ามมาเฉยเลยครับ โอ้เหลือเชื่อนะครับ โอ้โหตะกร้อนะครับ ป๋าเตี้ยโอกาสจะเกมอยู่แล้วนะครับ โอ้โหนะครับลูกนี้ไม่เกมนะครับมาดูเสียรันนะครับ จะเกมเลยหรือเปล่าครับ นะครับ มือผมสั่นเลยครับ
สิบสองสิบสอง
เกมไม่เกมนะครับ มาลูกเสิร์ฟนะครับ ครับ ยกขึ้นมาโอ้เกมครับ เสียดายครับป๋าเตี้ยครับโอ้โหแต้มเดียวครับ มาอยู่แล้วนะครับ